อี พี สองจ้า แล้วก็เลยมีน้ำ ไม่รู้จะเอามาทำไม น่าเป็นน้ำโคลา โคลา กินกับไอติม เราก็จะใส่โปร โปร โปร โปรเท้า ลงไปในสตรอเบอรี่ของเพื่อน ใครมากินต่อจะได้แบบมีโปรเท้าด้วยนะ อืม ใส่ไปสองอันเลย อันนี้ด้วย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ่า ใส่ ไม่ไม่แมวนอนแมวแมวจ้า อี พี สองเนี่ยเป็นการรีวิวหรือเปล่า โอ้ ของดี พึบ อืม พึบ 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 ไปแล้วบี้ดีกว่า เสียเวลาแล้วเนี่ย ดูดิ แนะนำของไปห้า ห้าสิบกว่าวิแล้วเนี่ย โอ๊ย ติด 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 เก่งโง่อะ ไม่มีคนโง่ทุกคนเราไม่ชอบนะ มาเพื่อน เดี๋ยวฉันสอน อืม แบบ แบบมาแบบกวนเช้า เฮ้ย ฉันไม่อยากเล่นแล้ว ฉันไม่เล่นแล้ว เออ อุ๊ย <laughs> ฉันสามารถหมุนติ้วติ้ว โอ้โห เวียนหัวไปดีกว่า อือหือ อุ๊ย เขาไม่ต้นไม้ด้วยอ่ะ ของจี เหมาะกับที่ให้จะให้แมวปีน เอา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  ปีนปีนปีนขึ้นไป เอาเอา เหยียบแมว อืม นำใส่ ใครสร้างออบบี้นี้ อืม สี่คนแล้วใช่ไหม อืม หรือจะโดน อืม โมโห โมโห โมโหหิว โมโหที่เล่นมันพาหัวร้อนแล้ว หัวร้อนแล้ว เป็นไข้ธรรมดาไม่ได้ มันต้องหัวร้อนด้วย อันนี้หัวร้อนคูณสอง ติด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  โห ใครสร้าง ใครสร้างอยากรู้ว่าใครสร้างตรงสะพานมรณะนั่นอะ อยากรู้ เราจะไป เราจะไปแอดเป็นเพื่อน จะแอดไปเป็นคนตาย ฉันอยากตายอ่ะ เนี่ยมันเป็นไอติมปลอบใจ อ่ะ คราวนี้ถ้าเล่นไม่ผ่านขึ้น อี พี สอง เอ้ย อี พี สาม อุ๊ย อุ๊ย อ๋อ อี พี สามเด้อ เวลา อี พี ไปไหนเนี่ย ทุกคนเราไม่เล่นแล้วนะ เราจะบอกว่าเราไม่เล่นแล้ว มันไม่เล่นแล้วนะทุกคน เราขอลองแบบเล่นแบบไม่อัด ดูกันว่าเราจะได้ผ่านไหมบ๊ายบายจ้า จุ๊บจุ๊บ